สวัสดีชาว FIFA Online 4 ทุกคนครับ หลังจากที่ได้แนะนำนักเตะฮีโร่และนักเตะดาวรุ่งกันไปพอสมควร ก็ถึงคิวของอีกคลาสขาประจำอย่าง ICONS ที่ก็เพิ่มตำนานเข้ามาใหม่อีก หก คน ให้ทุกคนได้ตามล่ากันด้วย แน่นอนว่าในคลิปนี้ก็ขอหยิบบางส่วนมาแนะนำกันอีกเช่นเคย ซึ่งจะมีใครและพวกเขาน่าใช้น่าเสริมเข้ามาในทีมของคุณแค่ไหน เราไปดูพร้อมกันครับ ขอประเดิมเริ่มต้นด้วยนักเตะหน้าใหม่อย่างฟูลแบ็กระดับตำนานของทีมชาติบราซิล มาร์กอส Cafu แบ็คขวาที่แฟนมิลานต่างรอคอยกันมาอย่างยาวนาน เพราะในยุค เก้าสิบ ลากยาวมาจนถึงปี สองพัน นี่คือแบ็คขวาระดับท็อปของโลก เจ้าตัวโด่งดังมาตั้งแต่อยู่ในบราซิลกับซาเปาโล จนกระทั่งติดทีมชาติมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดแชมป์โลกปี เก้าสิบสี่ ก่อนจะต่อยอดไปกวาดแชมป์โคปาอเมริกาปี เก้าสิบเจ็ด กลายเป็นกัปตันของบราซิล คว้าแชมป์โคปาได้อีกในปี เก้าสิบเก้า ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง และกับสโมสรเองก็เคยคว้าแชมป์ลีกกับโรม่า เก็บแชมป์มากมายกับปีศาจแดงดำ ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอลด้วยสไตล์การเล่นที่เกมรับได้ เกมรุกโหด ซึ่งจากความสำเร็จระดับนี้ก็ดูจะไม่ใช่การยกย่องที่เกินจริงเลย และสำหรับในเกมครับ Cafu ICONS คือแบ็คขวาที่ เอฟ พี อาจจะเยอะก็จริง แต่ด้วยค่าพลังที่สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ พลังด้านในให้มา balance หลายจุด นั่นทำให้ Cafu สามารถขยับมายืนตัวริมเส้นก็ได้ เพราะวิ่งก็เร็ว speed ในการเลี้ยงบอลจัดจ้าน แถมยังเปิดบอลได้ทำประตูได้ หรือจะจับมายืนตัวรับ ยืนเป็นกองหลัง ก็ถือว่าเล่นง่ายไม่แพ้กัน กลายเป็นอีกหนึ่งตัวอเนกประสงค์ที่ถ้าเกิดว่าใครทำทีมมิลานหรือทีมชาติบราซิลต้องหามาติดทีมไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน คนที่สองก็เป็นอีกหนึ่งตำนานกองหลังสุดแกร่งที่สาวกมิลานห้ามพลาด อเล็กซานโดร เนสตา ดาวรุ่งจากลาซิโอที่ก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังตัวท็อปของอิตาลีได้อย่างน่าอัศจรรย์ด้วยคุณสมบัติที่เพียบพร้อมไปซะทุกด้าน ทั้งความแข็งแกร่งดุดัน แต่ก็ยังปราดเปรียว มีความคล่องตัว แถมยังมีทักษะในการเล่นบอลจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมทำให้เนสตาประสบความสำเร็จพาอินซีฟ้าขาวคว้าแชมป์ได้มากมาย ตอนย้ายมาอยู่กับมิลานก็ยังต่อยอดพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้อีกสองสมัย แชมป์ยุโรปได้อีกสองถ้วย มีรางวัลส่วนตัวได้ติดทีมยอดเยี่ยมของเซเรียอายูฟ่าและฟีฟ่าจนแฟนบอลเคยชิน แถมกับทีมชาติเองก็ยังอยู่ในทีมชุดที่อิตาลีคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันหก อีก เรียกได้ว่าเก็บครบจบทั้งทีมชาติทั้งสโมสรเลยทีเดียว และสำหรับในเกมครับเนสตา ICONS คือเซนเตอร์แบ็กที่พลังเริ่มต้นสูงถึง หนึ่งร้อยสิบ เท่ากับ Cafu ก็ไม่น่าแปลกใจเลยเพราะตอน peak ก็คือช่วยกันเทพ มาในเกมก็ไม่ต้องห่วงครับเกมรับแน่นปักเหมือนตัวจริงไม่มีผิดด้วยรูปร่างที่จัดว่าสูงใหญ่อยู่แล้ว การเบียดการปะทะจัดว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นใครตามหาเซนเตอร์แบ็กที่ครบเครื่องอย่ามองข้ามเนสตา ICONS ตัวนี้เลยนะครับ ปิดท้ายด้วยสุดยอดกองกลางจอมแกร่งแห่งทัพอินซีเหล็กอย่างมิเชล บัลลัก ริตเติ้ลไกเซอร์ที่หลายคนยังคงนึกภาพการเป็นรองแชมป์อยู่บ่อยๆ แต่ถ้าเรามองย้อนกลับมาที่ความสำเร็จของบัลลักจริงๆ ก็จัดว่าเป็นกองกลางอีกคนที่คว้าแชมป์ได้มากมาย นี่คือนักเตะในแดนกลางที่ความเก่งกาจหาตัวจับยาก เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีเสน่ห์และทำให้แฟนบอลชื่นชอบได้ง่ายๆ จากความดุดันของเขา จากลูกยิงอันทรงพลังและทักษะการไปกับบอลที่เนียนตาคลาสสิกน่าหลงไหลเอา มากๆ และสำหรับในเกมครับ Ballack ICON เป็นกองกลางครบเครื่องที่หลายคนน่าจะอยากได้ไปเสริมแกร่งให้กับแดนกลาง เพราะตัวนี้ตามสรรพคุณเดียวกับที่ลิตเติ้ลไกเซอร์ทำได้ในชีวิตจริงเลย เป็นนักเตะที่ตัวสูง ตัวใหญ่ แข็งแกร่ง แถมจุดเด่น อย่างการยิงประตูที่มันสนั่นเท้า ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงไกลดี จ่ายบอลวางบอลไกลก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ตัวนี้เล่นได้ไม่ต้องห่วง full team แต่ถ้าเกิดใครยิ่งเป็นแฟนสิงห์แฟนเสือใต้ หรือทีมชาติเยอรมันของมันต้องมีเลยครับ โดยทุกคนสามารถหานักเตะไอคอนชุดใหม่มาเสริมทีมของคุณได้แล้ววันนี้ ในเกม FIFA Online สี่ นอกจากนักเตะตำนานแล้ว ก็ยังมี Hero Class และ ยี่สิบเอ็ด New Generation เข้ามาให้คุณได้ตามล่ากันด้วย ส่วนคลิปหน้าเราจะพามาอัปเดตอะไรก็อย่าลืมกดติดตาม EA Sports FIFA Online สี่ Thailand กันไว้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ